หมดอนาคตแน่ คุณชายอดิศักดิ์ สาแก่ใจฉันจริงๆเลย
โฉมฉาย นี่มันอะไร
ก็เห็นอยู่แล้วไม่เห็นต้องอธิบาย
ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงฉกฉวยออกมาเอง
ทับทิมประจำตระกูลเป็นของสะใภ้ใหญ่ ฉันแต่งกับลูกชายคนรอง ถ้าไม่ทำแบบนี้ ชาตินี้ก็ไม่มีวันได้เป็นเจ้าของ
แต่ไม่ใช่ขโมยมาถ้าท่านพ่อรู้
ก็ไปฟ้องท่านสิ ฉันจะคอยดูว่าท่านจะเชื่อไหมว่าฉันเป็นคนทำคนเดียว นอนห้องเดียวกัน มีเหรอที่คุณจะไม่รู้เรื่องอะ นี่ คุณน่ะเป็นรองเขา เขาไม่นับคุณเป็นผู้สืบสกุลด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าพี่ชายคุณกลับมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณจะได้เนี่ย คุณก็จะไม่ได้ไง รับได้เหรอ ยอมรับมาเหอะ ว่าคุณน่ะ อิจฉาพี่ชายตัวเอง
ฉันไม่เคยอิจฉา
อิจฉา
ไม่ได้อิจฉาฉันแค่เกลียดมัน แค่เกิดก่อนเนี่ย ทำไมถึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างแตกต่างกันละฟ้ากับเหว
ก็นั่นไงแล้วถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยไม่ทำอะไรเนี่ยคุณจะมีปัญญาทำเพื่อเราไหม คุณก็มีแต่ได้เกิดเป็นรองรองรองเงี้ย
แต่ไม่ใช่แบบขโมยของแบบนี้ ท่านพ่อ
อีชาติชั่วอีหัวขโมย อีตอแหลใส่ร้ายลูกกู
ใจเย็นๆนะหม่อม
ถอยไป
โอ๊ย
อีโฉมชาย
หยุดนะท่านชาย หม่อมฉันไม่ใช่คุณชายอดิศักดิ์หม่อมฉันจะไม่ยอมให้ท่านทำร้ายได้ง่ายๆ
กูจะเอาเลือดหัวมึงออก
ท่านพ่ออย่าฟังลูกก่อนฟังลูกก่อนหม่อม
ไม่ฟัง ไอ้เลว แกสองคนสมรู้ร่วมคิดกันขโมยแล้วก็ใส่ร้ายอดิศักดิ์
ไม่จริง ลูกไม่ได้ทำท่านพ่อ
ฉันไม่เชื่อแก แกสองคน ออกไปจากวังเดี๋ยวนี้ ไปจากตัว ข้าวของ ฉันจะให้บ่าวมันยกไปโยนไว้ที่วังของพ่อแม่นางนี่
ท่านพ่อ
หม่อมฉันไม่ไป หม่อมฉันไม่ใช่สิ่งของที่ท่านจะโยนไปโน่นไปนี่ได้ ท่านแก่จะตายอยู่แล้วอีกไม่นานท่านก็ตายจะห่วงทำไมสมบัติ
อีสมชาย อีนรกจกเปรต มึงแช่งกูเหรอ กูขอให้มึงตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดมึง
อย่าท่านพ่ออย่า อย่าไม่อย่าท่านพ่อไม่ฟังอย่าท่านพ่อไปเย็นท่านพ่อ อย่า อย่า อย่ามองอย่าเย็นท่านพ่อ มึง ท่านพ่อ
จะกอดเธอเอาไว้ และจะยื้อเอาไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เรายังคงมีกัน ถ้าหากในบางครั้งสิ่งที่ฉันคาดหวัง อาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอฉันขอโทษ ฉัน